ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในอุโบสถนะครับอันนี้ก็คือ องค์ปู่ ชื่อ อะไรนะ แจะด้วยหินศิลาอ่อนปูอย่างวะ ปูอย่างนอปูอย่างนอ เอาลืมชื่อแล้วนะ ที่เป็นอยู่ใต้บาดาลไหม เป็นเจ้าเมืองเอ่อ ลงไป โปรดสัตว์อยู่ใต้บาดาลเนี่ยปูอย่างก่อนเหรอมี มีใบบัวอยู่ทั้งหัวไหม
จำบ่ได้เด้อบัด
ฮะ
ไปสิพาพี่น้องขึ้นไปเทิงๆ
ปะ อันนี้โบสถ์สิมอีสานไม้พันชาตินะครับ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อพุทธวิชัย นี่นะครับ
ฮ้อนเลยพี่น้องครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เนี่ยเราขึ้นมาแล้ว
สวยจัง
นะครับ ดูการ นะครับซึ่งมีประตูก็จะมี ยักษ์ เฝ้าประตูทั้งสองด้าน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม นะครับซึ่งประตูโบสถ์ เป็น อุโบสถไม้ หลวงพ่อพุทธวิชัยญาณ โบสถ์นี้อยู่ที่วัดสว่างหัวนาคำ นะครับ ลูกหลานขออนุญาต ขอถ่ายทำเพื่อไปเผยแผ่ ให้ พี่น้องสาธุชน ได้ดู อันนี้เป็นอุโบสถไม้ ทั้งหลังเลยนะครับ อุโบสถไม้ทั้งหลังเลย เสาใหญ่มาก นี่นะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่วัด สว่างหัวนาคำ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ดีเนาะอากาศดี
วันนี้เราได้มาทำบุญแล้วก็สบายใจ เอฟ ซี แอดมิน ก็พาท่านเข้ามาชมนะครับวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ สร้างนะครับ ด้วยอุโบสถที่เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับมีกิจพิสดารตาสวยงาม ก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายถ้าท่านอยากจะมาร่วมสร้างมุงกระเบื้องหลังคา ถ้าท่านอยากจะมากราบนมัสการขอพรถ้าท่านอยากจะมานะครับไหว้ปู่เวสสุวรรณอยู่ตรงนี้ก็มีคนมากันเยอะนะครับ ขอเปิดสถานที่ดินแดนแห่งอารยธรรมแห่งนี้ ที่วัดสว่างหัวนาคำเนาะ
แม่น
นะครับ อยู่ที่ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าเดินทางมาจากขอนแก่นนี่ออกจากเชียงยืนนะครับจะมาเส้นทางยางตลาดเนี่ยยังไม่ถึงยางตลาดนะครับออกจากเชียงยืนมาประมาณ สิบกว่ากิโลก็อยู่ซ้ายมือบ้านหัวนาคำ นะครับถ้ามาจากย่างตลาดนี่ก็อยู่ขวามือนะครับสิเขาก้อนหอดเชียงยืนอยู่เส้นทางนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่า เมื่อนี้เป็นวันเสาร์สาธุชนก็มากันเยอะ นะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมากราบไหว้ หลวงพ่อพระพุทธวิชัยยานนะครับมาขอพรขอบารมี ขอความสิ่งดีนามจงบังเกิด นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ลูกหลาน ได้มาขอพรขอบารมีนะครับวันนี้ก็ มีความปิติใจยินดีนะครับอิ่มอกอิ่มใจมาก นะครับ ก็ซึ่งกำลังบูรณะนะครับท่านกำลังบูรณะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง ในทรง ในทรงของการสร้างวัดเนี่ยมันเป็น คือใหม่เป็นใหม่เหมือนเนาะเป็นสิมเนาะ
แม่น
เออนะครับ
คือจั่งอั่นวัดป่าวังน้ำเย็น คล้ายๆกัน
เพื่อน
อืม
แต่การวัดไอ้ไอ้วัดป้ายังก็มหาชาติที่เขาไปตอนนั้นยุ่นได้เชิงเยี่ยนไปสายมือนะ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์จอนผ้าไป นะครับก็ ถือโอกาสนะครับพาท่านมาเดี๋ยวไปดูหมองศาลานะครับพาท่านไปเบิง นะครับพาวันไปเบิงทุ่งทุ่งที่เอิญทุ่งสวยงามประดับ นะครับ
ถ่ายรูป
โอ้
สวย
สวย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 นะครับอันนี้แกะก็เป็นปู ปูฤาษี อืม พระศรีสุทธิเวที นะครับ ไป ใครยังไม่ได้มาเชิญนะครับเชิญชวนเลยนะครับ ก็จะมี พ่อปู่นาคา ท่านเฝ้า ตลอด ทั้งสองด้าน นะครับทั้งสองด้านก็จะมีพ่อปู่นาคา อันนี้ก็ลูกนิมิต ลูกนิมิตที่ฝังอยู่ก็ใครอยากจะมา นิมิต มาปิดทองลูกนิมิตก็คือปิดทองแล้วจะได้ไปนอนหลับแล้วก็ ฝันนิมิตเห็นสิ่งบางอย่างที่ เราต้องการอยากจะ พบเป็นสิ่งสิริมงคล อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าประตูนะครับ นี่ เป็นพญาครุฑ นะครับพญาครุฑกับพญานาค นะครับ ซึ่งครุฑกับนาคตัวนี้ก็ถือว่า เป็นศัตรูก็เป็นมิตรกันได้นี่สิ พญาครุฑกับพญานาคก็เป็นพี่น้องกันอะไรประมาณนี้ นี่เพิ่นก็เฮ็ดแสดงให้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อันนี้แอดมินก็
กำลังสิ
ถือ
เช็คอิน
ถือว่า เอ่อถือว่า แอดมินบ่รู้จัก นะครับ
บ่เคยมาเลยพี่น้อง
บ่รู้จักเพราะว่าก็เลยเราบ่บ่บ่นั่น อุโบสถศิลป์อีสานไม้พันชาติก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ๋อ แล้วไว้ แอดมินมาตีของใหญ่ดูสิ นี่ เออ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฮไลท์เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ เออก็จะมีการประดิษฐ์ประดอยห้อย ลูกปัดให้เป็นเขาเอิ้นทุ่งถือ เขาเอิ้นทุ่งห้อยประดับประดา ก็เพื่อหยังก็เพื่อที่จะ ให้มันสอดคล้องกันกับวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา นะครับให้มันสอดคล้องกันแล้วก็ ใครอยากจะมา บูชา ปู่เวสสุวรรณติเนี่ย
ครับผม
ปู่เวสสุวรรณก็มีทั้งนาคเงินทอง
อันนี้คือวัดหยังก่อนครับวัด
วัดสว่างหัวนาคำครับ
วัดสว่างหัวนาคำนะครับ อันนี้ของเฮานำเผยแพร่ช่อง ตามห้อยอารยธรรมเด้อนำเผยแพร่ทางทางช่อง YouTube ตอนนี้เราก็เชิญชวนพี่น้อง ตามสื่อต่างๆที่ได้เบิ่งผู้ใดอยากเข้ามากราบผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งมาเที่ยวมาชม วันว่างวันเสาร์อาทิตย์ก็แวะเข้ามาได้ถ้ามาจากเชียงยืนก็ซ้ายมือ ก่อนถึงยางตลาด มันอยู่กึ่งกลางเด้เนาะ
นะครับ
กึ่งกลางของเชียงยืนยางตลาดเด้เนาะ
แม่นครับ
คือคือตำบลนี้คือสุดยางตลาดกับเชียงยืน
ครับผม
อืม ครับ นี่เขาก็ได้มีโอกาสมานำเรียนเผยแพร่ทั้ง วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา
นี่ก็จะเฮ็ดดีเนาะ
อืมนี่นะครับ
อ้าวทุ่งนี้สวยจัง
นอกจากนี้แล้วมีหม่องใดอีกบ่ที่นี่เฮา
วิหารวิหารหอพระครับ
เอาวิหารของพระ อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จ นะครับสร้างเสร็จ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่เองนะครับพี่น้อง นี่ อ้าวนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวเราสิพาไปเข้าวิหารนะครับ
ครับพี่น้อง
โอเคนะครับอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง ก็ ผู้ใดว่าท่านมาก็มาเบิ่งมาเที่ยวกันได้นะครับ
วัดหอมสร้างครับ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อช่องตามห้อยอารยธรรมอาจารย์สนชัยพร้อมกับแอดมิน กสินำผ้า ให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ไป นะครับเบิ่งสิ่งดีๆนะครับสิ่งดีๆที่ เฮา ฮู้อยู่หม้องใดก็ไปถึงหม้องนั้นล่ะครับเพื่อนำเพียนพี่น้องได้ไปทำบุญทำทานกันเนาะครับเนาะ